สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 10 เมษายนนะครับก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไป2ตัวนะครับเอาหน้า YouTube ก่อนแล้วกันนะฮะ บิ๊กจอร์สให้ เนินแบกไปนะครับหน้า YouTube พบดาร์มสตัดนะครับนี่ฮะ สูงแรก1ลูกจบที่ 1-0 นะครับคู่นี้ครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังล่อ4เม็ดเลยนะครับ น่าเสียดายนะครับครึ่งแรกยกไปนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมี นี่ฮะ เม็ดแรกนาทีที่ 43 นะครับ มีคนย้ำแน่นอนครับครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกนะฮะ ดีใจด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับ นี่ครับ หน้า Facebook ของ Big George Big George ให้แอสตันวิลล่าไปครับพบสเปอร์นะฮะสูงแรก1ลูกนะครับ เรามาดูครับ นี่ครับเกมลีกอังกฤษนะฮะ แอสตันวิลล่าพบสเปอร์นี่ครับ คู่นี้เหมือนกันเลยนะครับครึ่งแรก1เม็ดนะฮะโอ้โห ครึ่งหลังล่อ4เม็ดครับบอลสกอร์สูงจริงครับแต่ครึ่งแรกมีเม็ดเดียวนะครับ น่าเสียดายนะครับยกไปทั้งคู่นะฮะสำหรับ ทีเด็ดบิ๊กจอร์ส แต่ถ้ามีคนย้ำก็ได้เงินนะฮะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับและสำหรับวันนี้นะฮะบิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ1ตัวก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับหน้า YouTube นะฮะ เป็นบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะฮะคู่ระหว่างวิเซล่าเจ้าบ้านอันดับ 13 นะครับพบกับบาก้าอันดับ 4 ทีมเยือนนะครับคู่นี้เตะกันเวลา ตี 2:30 นะฮะ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันนะครับ นี่ฮะ คู่นี้เคยเจอกันมาวิเซล่าเจ้าบ้านชนะ 1-0 ครับล่าสุดนะครับเดือน 12 ปีที่แล้วนะฮะครึ่งแรก 1-0 นะครับ ครึ่งหลังไม่มีสกอร์เพิ่มนะฮะ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านวันนี้นะครับ วิเซล่าเหมือนเดิมครับ เจ้าบ้านนะครับ10นัดหลังสุดชนะ3เกม เสมอ4แพ้3เกมครับมีสูงแรกทั้งหมด8เกมมี2เกมที่เสมอ 0-0 นะครับ เป็นบอล บูเข้าแรกนะครับ นี่ครับวิเซล่าแล้วเรามาดูทีมเยือนนะฮะ10นัดหลังสุดของบาก้านะครับชนะ6เกม เสมอ3แพ้เกมเดียวนะฮะมีสูงแรกทั้งหมด7เกมครับมี3เกมที่เสมอ 0-0 นะครับ เป็นบอลสกอร์สูงเช่นเดียวกันนะครับบาก้าบิ๊กจอร์จคิดว่านะครับครึ่ง แรกนะฮะ เลือกเชียร์ครับ1เม็ดนะ และรอบอลเตะ 5-10 นาทีครับย้ำเข้าไปครับครึ่งควบลูกครับ ต้องขออภัยครับลายมือบิ๊กจอร์จสวยนะฮะ ครึ่งควบลูกนะฮะ บิ๊กจอร์จคิดว่า ครึ่งแรกนะครับ1เม็ดนะฮะมีแน่ครับ และบิ๊กจอร์จขอ แนะนำกลุ่มนะครับ กลุ่ม แนะนำกลุ่มนะครับนี่ครับกลุ่มของบิ๊กจอร์สนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจดาพี่เป็ดป๋าเงียมอยู่ในกลุ่มนี้หมดครับ นี่ โยนทีเด็ดกันทุกวันนะครับนี่ทีเด็ดบิ๊กจอร์สเมื่อคืนนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปตอน 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ นี่ครับ ให้ทีเด็ดไป3ตัวนะครับก่อนเมานะคู่นี้ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VP กลุ่มนี้ของบิ๊กจอร์สนะครับ แอดไลน์มาครับไลน์บิ๊กจอร์สก็นี่ฮะ สักครู่นะครับ นี่ฮะ JOSS_88 นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์สนะครับแอดไลน์มาครับเดี๋ยวบิ๊กจอร์สดึงเข้ากลุ่มนะฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้และอย่าลืมกด ติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ช่องนี้ของบิ๊กจอร์สด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สต้องไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ